แนวนอนอยู่เด้อ
ปูติน ปูตินนี่คืออะไร สุดยอดเลยมันคืออะไรของปูตินหรือเปล่า มามามาดูชื่อกันก่อนมาชื่อก่อนเด็กชายตินพัฒน์หรือเปล่า ปูติน ไหนแม่ดูสิ มันชื่อใคร ชุบอ้าวไม่ใช่เด็กชายตินพัฒน์นี่หว่าปูติน ปูติน ปูตินมาลุ้นลูกมาลุ้นมาลุ้น
ครับ ก็ดูไหมดูไหมว่าอะไรอยู่ข้างใน
มาลุ้นมาลุ้นเอ้ย โอ้ย ว้าว ทั้งว้าวทั้งไม่มาดูทั้งว้าวทั้งไม่มาดูนี่อะไรวะ ว้าวมันคืออะไร
ครับผมหรือยังครับผมหรือยัง ครับผมหรือยัง ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ถึงวันเกิดเลยแต่ <laughs> ได้ก่อนเลยเหรอไหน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 ขอแม่ดูด้วยหน่อย
แกะออกมาไหม
โอ้
แกะออกมาดูไหม
ไหนไหนแม่ขอดูหน่อยแม่ขอดูหน่อยว้า
โอ้เอาเปิดออกมาดูดิ
ว ถูกใจปูตินเลยมันคืออะไรวะ ไหนไหนไหนจะเอาไหมนี่จะเอาไหม จะเอาไหมว้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรลูก มันคืออะไรครับ มันคืออะไร ฮะ
เอา
ฮะมันคืออะไรเหรอ มันคืออะไรเรียกสิมันคืออะไร ชอบไหม เออชอบหรือเปล่า
เอาไม่มีฐานมาให้ด้วย
ชอบหรือเปล่ามันทำอะไรได้ ฮะ ไหนไหนไหนลองวิ่งดูสิเอาไปวิ่งดูสิ ปูตินเอาไปวิ่งดูสิ ว้าว ว้าวชอบหรือเปล่า โอ้ ไหนไหนดูล้อมันสิล้อมันทำไมน่ากลัวจังเลย ไหนแม่ดูล้อมันสิมันจะไปวิ่งที่ไหนนี่ทำไมน่ากลัวจังเลยเอาให้แม่จับน้อยจับด้วยน้อย ใครซื้อให้ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ ใครซื้อให้ปูตินเหรอ โอ้ทดสอบวิ่งเลย โอ้ปูตินทดสอบวิ่งเลย ว้าว เออ เออชอบไหม ชอบไหม ดูป๊าป๊าใส่ถ่านให้ มันมีรีโมทได้อยู่ปะ
แล้วปูตินก็จะไม่ใช่
เอาเอาใส่ทำไม
ไหนดูดิปาดูก่อน อ๋อมันไม่
เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้แป๊บนึง
นี่นี่นี่ดูหน่อยมันใส่เข้าไปตรงนี้ลูก
โอ้ยป๊าป๊ายัดอะไรใส่ท้องรถน่ะลูก ป๊าป๊าเติมน้ำมันให้แล้ว
ไหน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 ไปดูดิไปดูดิ
ว้าวอุ้ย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 
โอ้
เอาเอา เอา
<laughs> ปูตินกลัวแล้วแบบนี้
ทำไมมันวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น
<laughs> ไม่รู้
โอ้ ลูกชอบเล่นแบบเงียบๆนะลูกเนาะ เล่นแบบว่า โอ้
ถ่ายยังไงให้เห็นหน้า
โอ้ โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับป๊าป๊าหรือยัง ครับผมป๊าป๊าหรือยัง
ครับแล้ว
ฮะ ครับผมป๊าป๊าหรือยัง จุ๊บหรือยัง จุ๊บจุ๊บหรือยัง จิ๊บจิ๊บป๊าป๊าหรือยัง
เหรียญบาท